โฉมหน้าซุปตาร์หนุ่ม ขึ้นแท่นผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก ปี 2022 ทรงอิทธิพลและความฮอตไม่เคยแผ่วสำหรับพระเอกหล่อหน้าใสเซียวจ้าน ซุปตาร์ตัวท็อปของแดนมังกร ที่ตอนนี้ผลงานปังมากมาย ทั้งซีรีส์ โฆษณา ถ่ายแบบ ถ่ายพรีเซนเตอร์ อีกทั้งยังมีรายงานว่าเซียวจ้านครองบัลลังก์ที่หนึ่งในฐานะนักแสดงซีรีส์ยอดเยี่ยมในโลกออนไลน์ครึ่งปีแรก 2022 ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านที่คว้าตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกอันดับหนึ่งไปครอง จากผลโหวตของ นูเบียแมกกาซีน ซึ่งเซียวจ้านกวาดคะแนนโหวตกว่า 2 ล้านโหวตจาก 141 ประเทศทั่วโลก ในชื่อรางวัล The Most Handsome Man in the World 2022 ส่วนอันดับที่ 2 ได้แก่คิมแทฮยอง หรือวี สมาชิกของวงบอยแบนด์เกาหลีใต้ BTS อันดับ 3 หวังอี้ป๋อ นักแสดงหนุ่มชาวจีน